สวัสดีมากครับผมเปรม Pree PES นะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดู 10 อันดับนักเตะบอลขาวตำแหน่ง LWF ที่ดีที่สุดนะครับ นักเตะแต่ละคนนะครับ ค่าพลังมากกว่า 84 ทุกคนเลยครับ และวันนี้ก็มีนักเตะบางคนนะครับที่สามารถผสมด้วย scout ฟรีได้นะฮะ ใครที่เป็นนักสะสมบอลขาวนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยครับ อันดับที่ 10 โจนาธาน อาร์มอน นักเตะคนนี้นะครับอายุเพียง 21 ปีนะ ค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดนะครับคือการออกตัว 97 นะครับ สกิลมีถึง 7 สกิล แต่ละสกิลเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลทั้งนั้นเลยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดมากๆครับ ความเร็วแล้วก็การออกตัวถือว่าโดดเด่นมากนะ แถมยังสามารถผสมด้วย scout ฟรีได้ด้วยนะฮะ เดนมาร์ก อเมริกา แล้วก็ LWF ได้ 100% เลยครับสำหรับโจนาธาน อาร์มอน นักเตะอันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 9 โอลิเวอร์ ไมเออร์ โอลิเวอร์ ไมเออร์นะฮะ เป็นนักเตะชาวเยอรมันอายุเพียง 19 ปีนะ นักเตะคนนี้นะครับโดดเด่นที่สุดคือการเลี้ยงบอล 89 นะ แล้วก็สกิลมีถึง 10 สกิลนะครับ ค่าพลังสูงสุด 84 ตัวนี้ไม่มี scout ฟรีที่ผสมได้นะฮะ อันดับที่ 8 ฮวชนะครับ นักเตะคนนี้นะฮะอายุเพียง 17 ปีนะครับ สัญชาติก็คืออาร์เจนตินานะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นคือ balance นะฮะ 93 คือสมดุลนั่นเองนะครับ สมดุลในการเลี้ยงบอล สมดุลในการครองบอลนั่นเองนะฮะ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 85 มีสกิลเพียงแค่ 3 สกิลนะครับ ถึงไม่มากแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับตัวนี้ อันดับที่ 7 ปินต่อ นักเตะคนนี้อายุเพียง 20 ปีนะครับ สัญชาติฝรั่งเศสนะฮะ ค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดนะฮะ คงหนีไม่พ้นความเร็วนะครับ 97 นะครับ แดงจี๊ดขนาดนี้ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 85 นะฮะ และมีสกิลถึง 8 สกิลเลยนะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นปีกซ้ายที่มีสกิลเยอะมากๆเลยนะครับ 8 สกิล การเลี้ยงบอล การเตะ dribbling shot ก็ถือว่าดีมากๆครับ ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมได้นะครับสำหรับตัวนี้ อันดับที่ 6 มัมบิมบี้ มัมบิมบี้นะฮะ นักเตะชาวสวิตเซอร์แลนด์อายุเพียง 19 ปีนะฮะ ค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดคือ 95 นั่นคือการออกตัวนะครับ นักเตะคนนี้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 85 ครับ สกิล โอ้โห มีถึง 9 สกิลนะครับ ทั้งการเลี้ยงบอลแล้วก็ยิง dribbling shot ได้อีกด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับไม่มี scout ที่สามารถผสมฟรีได้นะครับ อันดับที่ 5 จูวาร่า นักเตะชาวแอฟริกาสัญชาติแกมเบียคนนี้อายุเพียงแค่ 19 ปีนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 94 และค่าพลังที่ตามลงมาก็คือความเร็วและสมดุลนั่นเองนะครับอยู่ที่ 93 นะฮะ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 86 นะครับ มีสกิลเพียงแค่ 2 สกิลนะครับ และนักเตะคนนี้สามารถผสมฟรีได้นะครับ โดยใช้ scout เพียงแค่โปรตุเกสนะครับ LWF แล้วก็สมดุลนั่นเองนะครับ เพียงแค่ 3 ตัวนี้ก็สามารถผสมจูวาร่าแล้วก็เอาไปเล่นกันมันๆได้เลยครับ อันดับที่ 4 จูอัล เพกโล นักเตะชาวบราซิลคนนี้อายุเพียง 18 ปีนะครับ ดูจาก stat นะครับ นักเตะคนนี้ถนัดด้านการเลี้ยงบอลนะครับ การครองบอลอยู่ที่ 88 เลยนะครับ แล้วก็นักเตะคนนี้มี skill 6 skill นะครับ ไม่สามารถผสมฟรีได้ด้วย scout ฟรีของเรานั่นเองนะครับ อันดับที่ 3 ไอแซคเซนนักเตะชาวเดนมาร์กอายุเพียง 19 ปีคนนี้นะครับ ค่าพลังที่ดีที่สุดคือความเร็ว 92 ครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 86 แม้จะมีเพียงแค่ 2 skill ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากๆครับ มีความเร็วแล้วก็การครองบอลก็ดีอีกด้วยครับ ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมตัวนี้ได้นะครับ อันดับที่ 2 เจลสัน เฟอร์นันเดส นักเตะชาวโปรตุเกสคนนี้อายุเพียง 17 ปีนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมทำคลิปนี้นะครับผมก็สะสมบอลขาว แล้วก็ติดใจคนนี้นะฮะดูจาก stat นะครับ ผมก็ไป trade ออกมาเลยนะครับ คนนี้นะเจลสัน เฟอร์นันเดสนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 98 การออกตัว 97 ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นปีกที่น่าสนใจมากๆนะฮะ มี skill ถึง 7 skill นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆครับ เป็น stat ที่แดงแยงตาจริงๆครับ ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมได้ เพราะงั้นผมจึงไป trade มาเลยนะครับสำหรับตัวนี้เจลสัน เฟอร์นันเดส อันดับที่ 1 อูโนวานักเตะชาวเนเธอร์แลนด์คนนี้ครับ อายุเพียง 17 ปีนะฮะ นักเตะคนนี้ถนัดด้านการเลี้ยงบอลแล้วก็ความเร็วนะครับ การออกตัวอยู่ที่ 91 นะครับ นี่คือพลังสูงสุดของอูโนวานะฮะ การออกตัวนะ แล้วก็ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 89 ครับ โอ้โห นักเตะคนนี้มี skill ถึง 8 skill ครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกคนนึงครับ ค่าพลังสูงถึง 89 นะ แต่เสียดายครับ ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมได้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะฮะ ขอบคุณมากครับ